ดันรัฐสวัสดิการทั่วหน้าไม่ต้องเอาเรื่อง
เวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พื้นที่ต้นแบบผลักดันรัฐสวัสดิการเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้า
เส้นของตัวรายได้มาเป็นตัวแบ่งแยกเพื่อที่จะลดความเหลื่อม ล้ำมาเลย
ซึ่งมีคณะทำงานภาคีเครือข่ายด้านเด็กหลายจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือสะท้อนนะครับว่า
ต้องจ่ายเหมือนกันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ขณะนี้ยังมีทารกแรกเกิดจนถึงหกขวบ
ซึ่งเงินประกันสังคมนี้ไม่ ก็ไม่ได้เหมือนว่าได้ฟรีเป็นเงินที่ตัว
ยังไม่ได้รับเงินอุดหนุนเดือนละหกร้อยบาทประมาณสองล้านสองแสนคนครับจากเด็กทั้งหมดสี่ล้านสองแสนคน
ค่ะ สังขะถือเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบที่
เนื่องจากมีการนำเรื่องรายได้ของครอบครัวมาเป็นเกณฑ์ในการพิจารณา
ผลักดันให้เด็กเล็กได้รับ
ที่ทางรัฐบาลเราได้พัฒนา
รวมถึงเรื่องของเอกสารของเด็กและผู้ปกครองที่ไม่ครบถ้วน
ฐาน แต่ก็น่าเสียดายนะคะว่าปี
ผู้นำหมู่บ้านไม่ประชาสัมพันธ์รวมทั้งท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ค่อยกระตือรือร้นทำงานเหมือนลักษณะเป็นงานฝาก
จทีนี้ ถ้าอีกช่องทางหนึ่ง อย่างขอนแก่นเราจะไปประชุม ทางห้องอบจเราก็จะเสนอนะครับ ว่า ให้คณะกรรมการ
ทำให้ยังมีผู้ตกหล่นและเข้าไม่ถึงรัฐสวัสดิการตั้งแต่แรกเกิดครับ
คุ้มครองเด็กแต่ละจังหวัด เป็นส่วนในเรื่องของกำลังในการที่จะต้องรับรู้เรื่องปัญหาตรงนี้นะครับ
นายเชษฐามั่นคงมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กเปิดเผยนะครับว่าปีงบประมาณ
แล้วก็ ช่วยกันผลักดันทุกจังหวัด คิดว่าน่าจะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถ้าถ้าทุกจังหวัดนะครับคณะกรรมการคุ้มครองเด็กตื่นตัวขึ้นมามีบทบาทของตัวเองเนี่ยนะครับ
ไม่มีการบรรจุเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าหนึ่งหมื่นสี่พันล้านบาท
แล้วเรา
เข้าไปในพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย
ผ่านมาแต่งตั้งกันวาระละสองปีสองปีแทบจะไม่เคยทำงานนะครับ
แต่เครือข่ายคณะทำงานด้านเด็กก็ยืนยันนะครับว่าจะขับเคลื่อนนโยบายนี้
จริง
หน่วยบริการสาธารณสุขคือโรงโรงพยาบาลสังขะที่เราร่วมกันทำงานตำบลตาตุมได้ร่วมแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่า
โดยใช้กลไกของภาคีเครือข่ายสภาองค์กรชุมชน กลุ่มผู้สูงอายุ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกลไกขับเคลื่อน
ตั้งแต่ที่ทีมข่าวลง
เสี่ยงนะครับเพราะว่า
พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลครับ
ตำบลตะตุมเป็นหมู่บ้านที่
จัดสรรงบกลางที่มี ห้าแสนล้านบาท
เนาะ
มาให้กลุ่มเด็กนี้เพื่อที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม
พอเขาท้องสามขวบแล้ว กลับมาแล้วผู้นำชุมชนหรือว่าอสมอาจจะไม่เข้าใจว่าเขาได้หรือยัง
ด้านนางกิ่งการพัวไพฑูรย์นายกเทศมนตรีตำบลสังขะอำเภอ
เพราะเขากลับมานี่เขา
เข้าถึง
สังขะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งก็เป็นพื้นที่ต้นแบบผลักดันเงินอุดหนุนเด็กเล็กแบบถ้วนหน้าบอกว่า
บางกลุ่มนี้ได้ก็จะเป็นการดี และก็ การช่วยเหลือเขา
สาเหตุที่เทศบาลตำบลสังขะเป็นพื้นที่ต้นแบบเพราะว่าใช้กลไกของอสมในการขับเคลื่อนครับโดยเริ่มจากการสำรวจหญิงตั้งครรภ์และภายหลังคลอดก็จะนำเอกสารไปให้กรอกและยื่นต่อเทศบาลทันที
จาก เด็กเล็กที่เข้าไม่ถึง สิทธิ์นะคะ อันนี้ต้องเป็นที่ไปเจอที่คุณแม่ไปใส่จริงๆ
ระบบส่งต่อข้อมูลนี้ทำให้
นะคะ
ไม่เข้าใจว่าเขาได้หรือยัง
ในเขตเทศบาลไม่มีเด็กแรกเกิดตกหล่นและก็ได้รับสิทธิ์ถ้วนหน้าครับ
เพราะเขากลับมา ตำบลตะตุมเป็นหมู่บ้าน